มาดูนะครับ อ่า เขาเรียกว่า ตุ๊กตาตาและก็ยายนะ ลุงนะผู้มีสัมผัสที่หกผมรู้จักในต่อต่อ TikTok นะครับผม ได้แนะนำว่า อ่า ถ้าจะอยากให้แรงเนี่ย ให้เจาะรูที่ ตูดนะครับของตาและยายนะครับ แล้วก็เอาดิน ที่นำมาจากกลางท้องทุ่งนามายัดเข้าไป แล้วก็ ทั้งสองทั้งสอง ท่านเนี่ยนะทั้งตาและยายเนี่ยนะเห็นไหมผมเจาะแล้ว นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ ให้อ่า ให้พระก็ได้หรือเราทำเองก็ได้คือ สวดบังสกุลเป็นบังสกุลตายนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำพิธี สวดเบิกเนตรนะครับ กับแอนเสร็จพิธีแล้วก็นำมาไว้ที่ ศาลเจ้าที่ของเรานะตอนนี้ผมยังไม่พูดรายละเอียดตรงนั้น ลุงนะก็ได้บอกไว้เดี๋ยวไว้ผมจะเอาที่คุย มามา มาให้ฟังกันนะครับถ้า อัดไว้แล้วนะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ก่อนนี้นะ ตรงเนี้ย ข้างในเนี่ย เป็นเหมือน นี่นี่นี่เห็นไหมเขาเรียกว่าอะไรปูนปลาสเตอร์นะ ส่วนข้างนอกเนี่ยเป็นเรซินนะครับเนี่ยข้างนอกเนี่ยเป็นเรซินนะ กว่าผมจะ เจาะฐานได้เนี่ยหนาประมาณสักสองมิลได้ คือตอนแรกใช้มีดนะครับใช้มีด ใช้ปลายแตะไปที่ตูด ตูดฐานสมมุติว่าตรงนี้ยังไม่แหว่งเหมือนประมาณนี้ก็หมุนหมุนหมุนโอ้หมุนยากมากเลยมันเหนียวนะมันแข็งนะ ไม่ออกนะ สุดท้ายก็จึงต้องใช้ใช้ตะวาน ต้องใช้สว่านอันนี้นะครับ เนี่ย เริ่มจากดอกเล็กก่อน เจาะรูเข้าไปห่างๆไม่ห่างมากห่างสักสองมิลหลายๆรูรอบๆแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นใหญ่ขึ้นหน่อยนึง สว่านอัดเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นใหญ่สุดนะครับดอกสว่านใหญ่สุด อัดเข้าไปต้องระวังกระเด็นเข้าตานะ เดี๋ยวให้ดูนี่นี่ อันนี้เป็น เห็นไหมเนี่ยที่ที่สว่านมันเจาะรูเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย มันนี่ถ้าบีบีก็ ให้ดูนะ เอ๊ะแต่มันก็คล้ายๆกับปูนขาวเนาะ แต่มันไม่ใช่เป็นพลาสติกอะเป็นเรซินเรซิน ผมมั่นใจว่าเป็นเรซินนะ มีอะไรบอกผิดขออภัยด้วย แต่ตอนนี้ อ่าเนี่ยเนี่ยให้ให้ดูเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ชี้ให้ดู เรซินหน่อยหนึ่งแล้วก็ตามด้วยปูนขาวมันจึงออกมาเหมือน มีลักษณะเป็น ฝอยแบบ อย่างนี้ ประมาณนี้นะเป็นเรซินนะผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นเรซินนะ ก็อันนี้เป็นวิธีการที่ผมมาแนะนำนะครับ เพื่อความแรงนะเพื่อความแรงของ เจ้าที่นะครับผม เจ้าที่บ้านเรา ก็ หลายปีผ่านมาไม่เคยตั้งศาลเจ้าที่ตอนนี้ อ่ะทำให้ ทำให้ท่านได้มา อยู่พักแล้ว แล้วก็ลุงนะก็แนะนำวิธีเดี๋ยวต้องมีสวด สักเคกามอะไรไม่รู้ผมผมจำบทสวดยังไม่ค่อยได้นะเราเปิดดูนะสักเคเรียกว่าสักเคแล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่เดิมเจ้าที่ใหม่ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดจุดธูปสิบหกดอกนะครับ แล้วก็ถวายหมากพลู จุดธูปเทียน ดอกไม้วางแล้วก็มีคนรับใช้สองตน หรือมากกว่านี้ก็ได้มั้งแล้วก็นางรำ ช้างม้านะครับวางไว้ นะครับช้างม้าอยู่ข้างบันไดนางรำอยู่ข้างในหรือข้างนอกก็ได้ ตามแต่ นี่ลุงนะบอกนะ เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วก็ดูซิว่าแรงจริงไหมนะครับ การหัน ศาลพระภูมิ ตุ๊ไปถามตุ๊แถวบ้านเป็นคนโบราณทางเหนือที่สืบทอดมาเป็นประเพณีสิ่งที่ทำต่อๆกันมา แล้วก็ลุงนะนะครับลุงนะคนลำพูนไปอยู่สมุทรปราการนะ ก็บอกเหมือนกันนะครูว่าให้หันไปทางออกทางหน้าบ้านอย่าหันเข้าหน้าอย่าหันเข้าประตูบ้าน <coughs> อย่าหันเข้าบ้านเพราะว่า มันจะทิ่มแทงแล้วก็มีผลต่อเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็ลุงนะบอกว่าถ้าเกิด หันออกไปบ้านใครไม่ดีหรือใครเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ย ถึงขั้นแบบ อกแตกเลยนะครับคำว่าอกแตกนะ อกแตกลุงนะใช้คำนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมีความรู้ข้อมูลอะไรไว้จะมาอัดอัดลงให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเนี่ยให้ดูเนี่ยวันนี้ที่เจาะ ใช้เวลาอยู่หลายนาทีอยู่นะครับนานอยู่ น่าจะสักประมาณสิบห้านาทีได้มั้ง กว่าจะเสร็จนะก็จะเจาะเสร็จโดยประมาณนะครับโอเค เท่านี้ก่อนนะครับผม